ฮัลโหล สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง หยุดนี่คือการปล้นสตูดิโอ ในวันนี้คุณผู้ชมครับ ผมยังอยู่กันใน Garry's Mod เหมือนเดิมใน Roblox เหมือนเดิมเป๊ะเลยเผอิญว่าผมนั้นเลื่อนไปเจอคอมเมนต์หนึ่งเกี่ยวกับ add-on เว้ย พี่ลองกดคำว่า add-on ดูดิหรือว่า game pass อะมันจะมีให้เราโหลด mod เว้ย แต่การที่พี่จะโหลดได้นั้นมึงยังต้องเสีย Robux <laughs> เสีย Robux ใช่ครับมันเสียจริงเว้ยแล้วผมนั้นก็ลองซื้อมาแล้ว ซื้อมา2อย่างนะครับ ราคามันไม่ได้ขายแพงมาก อย่างแรกเลยเป็นเซตปืนนะครับที่กูซื้อมาครั้งเดียวแล้วเขาแถมให้5กระบอก แล้วก็อันนี้ mini nuke mini nuke นี่ผมยังไม่เคยลองใช้เว้ยแต่ว่าปืนพวกนี้นี่ลองมาละ เอามาเลยทั้งหมด5กระบอกนะครับ แล้วก็ mini nuke 1อัน เดี๋ยว mini nuke มันอยู่ไหนวะ โอ้ god มันไม่ได้เพิ่มมาในสล็อตเหรอวะ Hey guys เอ้า เป็นแค่ของตกแต่งเหรอ เอ้ยอย่างนั้นเราลองหยิบมันมาได้ไหม ว้าว เอ๊ะ Oh god ตัวดำเลยกู ตะกี้ใจหายใจคว่ำโอ้ทำไมมันเลือดสาดขนาดนี้วะ stop หยุดได้แล้ว โอ้โห ตัวกูติดกับมันตะลังเสียวไม่ อันนี้เหมาะที่จะเอาไว้เล่นในเซิร์ฟส่วนรวมไหม <laughs> เยี่ยมมากระเบิดนิวเคลียร์หายไปละ เดี๋ยวอย่างต่อไปผมจะทำการรีวิวปืนนะครับ โดยที่ผมนั้นจะรีวิวปืนจากนักทวงหนี้โหดเว้ย ถามว่าทำไมเขาถึงเป็นนักทวงหนี้โหดเดี๋ยวดูนะ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆเขาปุ๊บเขาแม่งจะแบบเดินชนกูหาเรื่องนะครับ แล้วเขาก็จะบ่นแบบนี้ผมไปจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่เว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำการใช้ AK ยิงใส่เขา โอ้ปืนนี่ดีดใช้ได้เลย นี่ อันนี้คือสไตล์การยิง AK ปืนต่อไปปืนอัก ถามว่าดีดไหมก็ดีดอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้คุมยากเหมือน AK เว้ย เอาละเจ้านักทวงหนี้มานี่ นี่ ประมาณนี้ผมคิดว่าเกมเนี้ย damage ปืนน่าจะเท่าๆกัน ปืนต่อไป FAMAS โอ้โห ปืนโคตรกระจอกเลยชิบหาย SCAR M4 นี่ประมาณนี้ อ่ะ เรามาอยู่ตรงหน้าเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี Add on แล้วก็ Game Pass ซึ่ง Game Pass เนี่ย จะมีแอดมินกับเรดิโอกูไม่สนใจนะครับ เรามาดูตรง add-on กันโอ้มีหลายอย่างให้เราเลือกซื้อนะครับ สามารถซื้อฮักก็ได้นี่ install โดยใช้เงิน 8 Robux เว้ย สุดยอดมาก ซื้อ Siren Head <laughs> แม่ทำไมมันมีแต่ของน่าสนใจ Bruh Footstep ทุกครั้งที่เราเดินมันจะเป็นเสียง bruh เหรอ ไม่เอาอ่ะ ไม่ค่อยอยากได้ซื้อ Sonic นะครับ SCP 173 ซื้อทอร์นาโด โอ้โห เยี่ยมมากเลย ถ้าเกิดกูไปในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนี่ทางน่าจะมันมาก ๆ เลย สุดยอด แล้วก็ซื้อตัวอะไรเพิ่มดี Breaking News ซื้อ nuke มาด้วย แม่แจ่มแล้วกูซื้อประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็น่าจะเล่นไม่หมดแล้วมั้ง อะไรคือ day 17 วะ ไม่รู้จักว่ะ แต่ไม่เป็นไร ซื้อเอาไว้ก่อนนะครับ แค่นี้ก็น่าจะรีวิวไม่หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมด้วย ทำไม The Hulk มันมี 2 ตัววะ มีแบบ friendly กับเป็นศัตรูกับกูอย่างนั้นเหรอ ลองเอา friendly มาหน่อยอ๋อ The Hulk อ๋ออ๋อเดี๋ยวตะกี้เขาร้องด้วยนะเว้ยปวดขี้ยัง เดี๋ยวตัวศัตรูออกมาด้วย นี่มันจะบวกกันไหม เฮ้ยสองตัวนี้บวกกันเว้ย เออ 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 เฮ้ยเฮ้ยต่อสู้กันเลย มึงต่อสู้อะไรของมึงวะ Shut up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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ถือว่าอึดมาก ต่อไป Sonic Hello Sonic เฮ้ย No please oh come on man ไม่ต้องเปิดเพลงไล่กู No please แม่เจ้าให้ตายเถอะ มันกลายเป็นศัตรูกับกูเฉยเลย ลองซูเปอร์แมนดูไหม โอ้โห my god ซูเปอร์แมน โอ้โห เขาจะสามารถช่วยเราต่อสู้กับปีศาจได้หรือเปล่า ถ้าผมลองเสกซอมบี้มาดู โดนซูเปอร์แมน ต่อสู้กับปีศาจ เย็ดเค เจ๋งว่ะโอ้โหหมัดเดียว มันหล่อเท่ยังเลย งั้นลองต่อสู้กับสไตเดอร์ดู ไปเลย กูว่าซูเปอร์แมนน่าจะตายในเร็วๆนี้ ดูดิ คือมันไม่รู้ว่าจะต่อยสไตเดอร์ยังไงนะครับ GG อย่างนี้ GG GG ตัวต่อไป SCP 173ไหนอยู่ไหน โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Texture ยังไม่โหลดเลยนั่นน่ะ Hello โอ้ God สะดุ้งหมด ลองใหม่ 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 คือเขาไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเราใช่ไหม ผมลองเสก NPC ดู โน่นไปหักคอมัน
I could eat a horse, hooves and all.
What สะดุ้งหมด Shut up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  หายไปไหนแล้ววะ แอบอยู่ในห้องมืดหรือเปล่าไม่มี โอ้โอ้วิ่งมาแล้ว โอ้ชิบหายแล้วไง กูว่ากูตายแน่อย่างงี้กูไม่น่าเสกมึงมาเลยกูคิดผิดพลาดขั้นสุด no please โอ้โหดูมันว่ายน้ำ เรียบร้อยมึงติดกับกูละ เอาเป็นว่าตัวนั้นมันจมน้ำไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองตัวใหม่แต่ว่าจะลองใช้ Gravity กันดูเผื่อว่าผมจะควบคุมเขาได้ No กูควบคุมเขาไม่ได้ Please dude please นี่กูไม่ได้เอา RPG มาด้วย RPG อยู่ไหนวะ Weapon Rocket Launcher กด0ปึ๊บยิง My God ตายหาแล้วสองนัดสองนัด ใช้ได้อยู่มันจะมีอีกตัวหนึ่งแม่ง ร้องครวญคราง อยู่ใต้น้ำเนี่ย เดี๋ยวผมลองตัว day 17 ดูนะครับมันเป็นตัวอู้ วันที่17ไม่นะตัวมันใหญ่มาก โอ้ นายมีขนอะไรด้วยวะนั่นน่ะ นายเป็นตัวอะไรอู้ ถ้ากูไปเสกในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนี่ทางน่าจะมันมากๆเลยว่ะ Day 17 วันที่ 17ละกูไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่มันคือวันที่ 17 โดยใช้ตีนั้นกระแทกกูจนตาย ยัดแค่มันทำคอมกู lag อะ ไม่นะมันมาอีกแล้ว AK ยิงเร็ว ชิบหายกูว่าไม่มีวันตายแน่เลยว่ะ เอาละ Siren Head จัดการมันอุบ แม้แต่ Siren Head ยังช่วยกูไม่ได้ดูดิตัวแม่งขาดครึ่งเลยอะ ผมไม่รู้นะครับว่าอะไรฆ่ามันแต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็หายไปละ Day 17 นี่อันตรายอันตรายอันตรายมาก Breaking News มันคือข่าวแล้วอู้ไททันเหรอวะ ไม่ยักษ์ไททัน โอ้โหตัวนี้กูว่าน่าจะอึดพอๆกับไอ้ Day 17 แน่เลยว่ะ มึงเหยียบกูเลยอย่างนั้นแหละกูสู้มึงไม่ได้อยู่แล้วกูพูดจริง แต่อะไรสู้มึงได้รู้ไหม ทอร์นาโดไม่กอดเสกปุ๊บตายปั๊บ ผมคิดว่ามันน่าจะตายพร้อมกันหมดหรือเปล่าเฮ้ยมันไม่ตายว่ะชิบหายละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเสกทอร์นาโดตรงนี้ มีรอ cooldown ด้วยไหมนะ เอา nuke มาเอา nuke มา โหนี่มันนรกชัดๆอะ เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมมากไม่รู้ว่ามันใช้ได้ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้หรือเปล่าไหนมีอันไหนที่กูยังไม่ได้ใช้อีก กูใช้ไปหมดละนั่นไงเห็นไหม เดี๋ยวพายุมันก็จะแบบบินมาหากูเพราะมันกวนส้นตีนน่ะ มึงมีการล็อกที่ตัวละครกู ตามติดชีวิตคนเรากว่ามึงจะหายไปได้เนาะ เฮ้เฮ้โว้ยอันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเซอร์ไพรส์เขาด้วยการเอาตัวอะไรออกมาดี เอา Breaking News ออกมา <laughs> ชีวิตพวกเองจบแล้ว ดูตัวละครที่กูเสกออกมา ทำอะไรสักอย่างดีวะ เออนั่นแหละ เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดมากโอ้โห เดี๋ยวมันมีการล้มแบบนี้ด้วยเหรอวะ กูสาซื้อมาเลยนะเว้ยมึงจะล้มโง่ๆแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ นั่นแหละทุกคนช่วยกันลุมยิงมันเร็วเดี๋ยวเอา day 17มาด้วย <laughs> มึงเจอวันที่17กูวันที่17โอ้ย my god คนน่าจะตายกันเยอะ เว้ย what เออ มึงช่วยทำอะไรสักอย่างนึงเถอะ กูสาเติม Robux มานะเว้ย กูเติมมาเพื่อซื้อมึงมาทรมานคนในเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะ แล้วสิ่งที่มึงตอบแทนกูคืออะไร Oh my god dude Oh my god เดี๋ยวใช้ทอร์นาโดแม่งเลย ทอร์นาโดมาทอร์นาโดมาเซิร์ฟเวอร์นี้แม่งจะ lag ทอร์นาโดมาแล้วทอร์นาโดมาแล้ว วู้ ว้าวแล้วนี่ใครเนี่ย ห้ามแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เอ้าเขาตายไหมตะกี้ กูว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เละแล้วแน่นอน เดี๋ยวเอา nuke มาเดี๋ยวเอา nuke มา ระเบิด nuke เลยนะเว้ยโอ้ไม่โคตร lag ดูดิกดอย่างงี้ปุ๊บแล้วมันไม่ลากตามมานี่คือจบละคุณผู้ชม เกม lag ชิบหายวายป่วก มานี่ จงระเบิด ระเบิดสิจ๊ะ Vote for clean up no กูยังมี nuke อยู่ได้โปรด please ระเบิดก่อนระเบิดก่อน โอ้โห มันหายไปก่อน นี่แหละกอร์ดอนฟรีแมนเหรอฮะกอร์ดอนฟรีแมน ผมไม่ย่อท้อเว้ยเดี๋ยวมึงเจอ mini nuke กู มาแล้วมาแล้ว เอ้ยเพื่อนกูมี mini nuke ด้วย มันระเบิดหรือยัง ระเบิดเถอะ อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่ระเบิดคุณผู้ชมจำคลิปที่แล้วได้ไหมที่ผมใช้ระเบิดยิงรัวๆแล้วมันไม่ยอมระเบิดอ่ะผมคิดว่าในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมมันน่าจะยิงระเบิดไม่ได้หรือเปล่า ถ้าไม่อย่างนั้นผมก็อัดแบบ nuke ตุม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 คนในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะแบบรีบออกกันอย่างน่าสงสารไง เกมนี้เขาแม่งคิดดักกูเอาไว้ด้วยกูนิด ดูดิดูระเบิดที่กูลงเอาไว้พวกมึงไม่ระเบิดมันนี่หมายความว่าไงวะ ระเบิดดิเอ้ย เฮ้ยมีใครตามฉันมา ตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมาเหรอจงนอนไปสิยิงเข้าหัวยิงเข้าหัว คุณผู้ชมครับผมคิดว่าผมทำให้เซิร์ฟเวอร์นี่มันเจ๊งแล้วว่ะดูดิ SCP 173 กูเสกมาตั้งนานมันเพิ่งออกแล้วตัวเนี้ยกูเสกมาตั้งนานมันก็เพิ่งออกเหมือนกัน เอาแล้วคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆดีจนกูอยากจะทำแบบนี้ แล้วก็ตายในที่สุด
Horse, hooves and all.
ไม่ต้องทำแบบนี้ในชีวิตจริงอันตรายมาก เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้มีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสิ่งที่ผมคิดไว้หลายๆอย่างมันล้มเหลวเว้ยหลักๆเลยก็คือเน็ตครับผมทำให้เกมนี้เจ๊งหมดเลย
Could eat a horse, hooves.
เนาะ ข้อมูลมันมีเยอะเกินประมวลอะไรไม่ทันดูสิ่งที่ผมเสกเอาไว้ตั้งนานมันเพิ่งจะเกิดออกมาอย่างเงี้ยไม่มันเลยครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันนะครับถือว่าเป็นเกมที่โคลน Garry's Mod ออกมาได้ดีมากอยู่ดีนั่นแหละ ลองไปเล่นดูลองไปเล่นดู